โทรศัพท์จะตกน้ำเด้ออุ้ยอุ้ยพี่น้องเห็นปะ อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ซ้ำนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบ่เล่นแล้วบ่เล่น พี่น้อง ไปครับ <coughs> สิพาไปหาไตเขียดตัวที่นี่ มันนี้สิมีบ่เขียด โลเคชั่นครับ โลเคชั่น เขียดน้อยเขียดน้อย แอบแอบ โอ้ย เขียดก็หายากเด้อ เขียดหายากหลายเมนู โอ้ อ้าวโดดลงโดดโดดลงโดด โดดลงโดดโดดลงโดด เขียดหายากหลายเมนู เราเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงมองครับ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ครับ อืม โอ้ยไปเลย นั่น เอาเด้อบัดนี้ สิไปคูบเขียดเด้อบัดนี้ พี่น้องรุ่นซอยกันเด้อ อย่าไปใส่หนึ่งสอง ได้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 ได้ได้ ไปครับไปต่อครับ โอ้ย ได้ยินเสียงบรรยากาศป่ะครับ เลไลร้องเพลงกิ๊บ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  บรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งนา เว้าไปก็เว้าคนเดียวเขาก็ว่าผีบ้า เอาแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว พี่น้องเห็นบ่ มองไฟจับอยู่หัน มองต้องมองอยู่หัน เอาได้ป่ะนี่มาคนเดียวเนาะ หาหมกตั้งกล้องก่อน โอ้ยหมอเจาะ พี่น้องเห็นบ่ข่อยสิโดดจับได้บานนี้ หนึ่งสอง ปั๊บปั๊บขวายอย่าว่า อย่าว่า อย่าว่าเสร็จ สิว่าหยัง นั่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เออใส่เบ็ดเอาไปใส่เบ็ด ต่อ เอานี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวน้อยๆพี่น้อง ขันเบ้าซื่อๆก็ตัวซ้ำนี่แหละครับกำลังพอดีใส่เบ็ดครับ เห็นปะ สิคุบเอาแบบละม่อมเลยเด้ เอาแบบเนียน จับแบบละม่อม แต่ว่ามันบ่ยอม โอ้ยบ่ได้จ่อย คันมีผู้ใดถือกล้องให้ก็สิได้อยู่เด้ พึ่งพาเจ้าของ ไปต่อครับไปต่อ พอละ เดี๋ยวเราสิพาไปใส่เบ็ดเนาะบัดนี้เนาะ เราสิเอาอีกจักตัวก่อน นั่นครับเห็นบ่ ดีอยู่ในภูมิหญ้าเด้ตัวนี้ อืม นี่ไงพี่น้อง นั่งตัดปอด ปั๊บหัวให้ นั่น ครับ นี่คือหมายที่เราใส่เบ็ดครับ มันอาจสิมืดพอดี ไฟเบิด ครับไฟเบิด ไฟเบิดครับก็เลย บ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับเบิ่ง เอา เห็นบ่เนี่ยครับ เออดิ้นทำงานในที่ล่ะ โอ้ ถ้าหูว่า เป็นเขียดนักโอลิมปิก คือบ่เอา มาเสียบเงียดอกเว้ยโอ้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งมันโหนครับเบิ่งมันโหน โอ้ พี่น้องเห็นบ่ มันเอาขาจับโหนไว้ ป๊าดมาเก่งแท้ เอาเอาเอา ซอยกันทำมาหากินในเด้อบัดนี้โอ้ยตาย อย่าเก่งเลยที่ล่ะ ซอยกันซอยกัน นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยนี่คือไม้เขาครับ มันก็สิมีกอไผ่ กอไผ่ใหญ่ มีนกนอนครับนกนก สะเป็น สะของแท้เฮานี่แหละครับแต่ว่าแห่งบ่ได้ปล่อยป่าเด้อพี่น้อง มืดแห้งบ่ ไฟก็สิเบิด อ่ะให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับเบิ่งอีกหลังนึงเนาะ ว่าหลังนี้ สิเป็นแนวใดสิเป็น นักกายกรรมคือหลังมึงนึงหันบ่ เอาเบิ่ง โอ้ยโอ้ยยางยาก ว่าสัก พี่น้องเห็นบ่ท้องขาวเปิ้นเปิ้นอยู่หัน เอาคือส่งขี้ข้านแต่ละตัวนี้ ทำงานทำแม่ ดินโซ่โตในตีล่ะดุกดิกดุกดิกในตี ดินแน่ดินแน่ทำงานทำงาน ทำงานเอาห่วย เอาทำงาน เอาคือบ่ทำงานบัดนี้ เอาทำงานในที่ล่ะโอ้ยตาย โอ้ยเขียดอีหยังคือมาขี้ขานแท้เอา สามีก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปสาดไฟก่อนครับโอเคครับ อ่าบัดนี้มายามเบ็ดนี่ครับไม้มือขึ้นนี่ เป็นร่องน้ำน้อยๆครับโอ้ยพระอาทิตย์งามแห้ง นี่คือ location เมื่อเช้านี้ครับ โอ้ วิวเช้านี้วิวเขานี่ ได้ยินเขาว่ากันเลยเลียนแบบเขา location location ธรรมศาสตร์แปลกับพวกออกดอก อยากบอกน้ำเขาซื้อเอาครับพี่น้องครับนี่ครับ ไม้นี่ครับเป็นไม้คล้องน้ำน้อยๆครับ ครับไม้คล้องน้ำน้อยๆ ผ่านมาเรื่อยๆ เอา นี่ยังครับ เอาเอาพี่น้อง ตื่นเต้นนะบัดนี้ ห่วยเบ็ดรังแรกครับ เห็นบ่เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นขั้นเบ็ดบ่ เห็นขั้นเบ็ดบ่ครับโค้งครึ่งหนึ่งโค้งครึ่งหนึ่ง โอ้ยตายตายตื่นเต้นได้บัดนี้ ห่วยห่วยแนวใดล่ะ สิหลุดบ่ล่ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องกับบ่มี โอ้ยมากับมาผู้เดียว โทรศัพท์จะตกน้ำเด้อ ถอดคนเนาะอือ อยู่บ่ล่ะ ดึดดึด โอ้ยเนาะ เออสามีก่อน ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ปาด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 งามอยู่เด้พี่น้องงามอยู่เด้ เอาเอาเอา เอา ไผสิว่าหยังไผสิว่าหยัง ผลงานเช้านี้ไผสิว่าหยัง พร้อมกับ ดวงอาทิตย์สวยๆครับ ไผสิว่าหยัง โอ้ยตื่นเต้น เก็บก่อนครับเก็บก่อน มาครับ หลังต่อไปวิวก็สวยอุ้ยท้องฟ้างาม โอ้ยพระอาทิตย์โคตรงามเลยครับ มาแล้วบัดนี้ มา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  ไอ้สิว่าหยัง เอาพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยหอยอ้นต้นหอยอ้นต้น หอยอ้นต้นเดี๋ยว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  ยามมาสามหลังครับ ไม่มีผู้ใดถือกล้องให้พี่น้อง บ่ได้เตรียมพร้อมพร้อมละคลิปแรกโอ้ยตื่นเต้นโทรศัพท์จะตกน้ำด้วยโอ้ย เอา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 มาแล้วบัดนี้ถอดเลย ตัวงามตัวงาม เอ้ย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พร้อมกับแสงอาทิตย์สวยๆเลยครับ สุดยอดครับ เช้านี้ครับ โอ้ยเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ ไปต่อครับไปต่อ ไปเลยครับ ติดตามครับติดตาม หลังต่อไปเอาไปสิว่าอย่าง พี่น้องเห็นอยู่บ่ เบ็ดหมูเอเลดครับ เบ็ดหมูเอเลดครับพี่น้อง เห็นอยู่บ่ครับนั่น นั่น นั่นให้เบิ้งให้เบิ้ง เบ็ดหมูเอเลดโอ้ยตื่นเต้นเดี๋ยวบัดนี้ผู้เดียวผู้เดียว ถึงจะเก็บภาพให้เบิ้งเด้ ถึงการปลาลุดเอายังไงล่ะเอายังไงล่ะเอาเอาเอา เอาเก็บภาพมันละ โทรศัพท์จะตกน้ำเด้อ หันบ่ได้จังใดกะ จังหยุดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาผู้เดียวเนาะมันก็นุบๆอยู่ดิ พี่น้องดูพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมกัน โอ้ยตื่นเต้นได้บัดนี้ใส่ละป่า อุ้ยอุ้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ยที่ถึงแห้งแท้ละ ตายตายฮะนี่ตัวปลาโซ่ก่อนโซ่พี่โซ่น้องก่อนอุ้ยไงไงไงพี่น้องไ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 ง บักไงบักไง อุ้ยตายตื่นเต้นได้ฮะนี่ โทรศัพท์จะตกน้ำเด้ออุ้ยอุ้ยพี่น้องเห็นปะ อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ซ้ำนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบ่เล่นแล้วบ่เล่น พี่น้องซ้ำนี่ก่อนเด้อ พี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยพี่น้องบักเอฟบักเอฟเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซ่เฮ้ยโซ่ พี่น้องเห็นบ่อุ้ยสะบัดสะบัดเอ้ย โอ้ยไงกูมูครับไงกูมูประมาณ สี่ขีดห้าขีดได้พี่น้องโอ้ยตื่นเต้นได้บัดนี้คักคักคัก ไปไปกันต่อครับ ว่ายามมาซีหลัง บ่มันสิได้ป่าโลหรอบ่พี่น้องปัดโทปัดโท มื้อนี้คือมานเท่าไหร่ เป็นคลิปแรกครับคลิปเปิดตัว หลังนี้ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเบิ่งเนาะ ไปเรื่อยๆ มาผู้เดียว ถ่ายคลิปเที่ยแรกจ้อย เฮ็ดเป็นแน่บ่เป็นแน่อู้พี่น้องเห็นปลาบอลบ่ บดูดิบบดูดิบอยู่เห็นปลา เอาไปมาเบิ่งสระควายลง นี่ครับที่เมื่อคืนสีเบิ่งว่า นกมันมักนอนนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ย ปวดพอเนาะนี่ครับสระควายลง เมื่อคืนได้ตัวนึงตัวนี้น้อย อยู่นี่สี่หลัง อุ้ยอุ้ยพี่น้องเห็นนกปะ นกบินนกบินนกบิน นกบินนกบิน เอาแล้วพี่น้อง ถือเบ็ดละนั่นลักษณะนั่นเด้อเบ็ดมีอยู่หันเด้อ นั่นนะ พี่น้องเห็นบ่บอนดึบดึบ แม่นบ่ล่ะ คือบอนซื้อก็ โอ้แม่นล่ะครับเบ็ดโกงครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องเห็นบ่ ห่วยห่วยตื่นเต้นอีกเด้อบัดนี้ตายตายนั่นนั่น นั่น พี่น้องเห็นบ่ นั่นนั่นนั่น มันจะตกน้ำดิอุ้ยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เฮ้ย ขาแต่ไทยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ชัดบ่พี่น้อง เฮ้ยตายตายตายขาแต่ไทยเอาสำนีก่อนเนาะอุ้ยมันสิหลุด มาได้แล้วครับโตที่โดดโด่งๆอยู่วังหนึ่งอัน ประมาณสามขีดครับพี่น้อง ไปไปกันต่ออีกสามหลัง เอาวางไว้นี่ก่อน วางไว้น้ำมูมันก่อนเนาะมันรีบไปใส่หรอก ไปต่อไปต่อไปต่อ หลังนั้นบ่ถือครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้เนาะ ไปก่อนไปก่อน โอ้ตื่นเต้น โอ้เกินคาดอยู่ครับเกินคาดคิดว่า หลังนั้นก็บ่มีหยังครับเห็นบกกดออยู่หั่น เกินคาดครับเกินคาดคิดว่า สิบ่ได้เด้ เมื่อคืนมันบ่ถึกไหม หลังนั้นก็บ่มีหยัง คือเก่า ฟองจอง บ่มีหยังเขียดจมน้ำตายพร้อม โอ้แล่นมานี่ ไผ่บุยไปนึงพี่น้องเห็นอยู่บ่โอ้ ตายตายบ่กินเบ็ดเอา สำนีก่อนครับ มื้อนี้ ก็หมานอยู่ เดี๋ยวสิส้มทายผลงานให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับผลงาน ผลงานเสาร์นี้ใส่นี่งามดิงามมากเดียว โอ้ยพอดีแล้วครับ ภรรยาผมว่าเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพอดีว่าซั่นโอ้ยหมานอยู่ดิเมื่อคืนนี้ว่าสิบ่หมาน โอ้มีใส่พอ ตัวนี้ใส่พอ ใส่เบา เบาหน่อย ซุมนี้ก็สิปหกเนาะปสี่ปห้า โอ้ครับงาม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  โอเคครับบรรยากาศ หมอกอายห้วนๆ โอเคนะครับเช้านี้ ผลงานมีสำนีครับ